สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้ช่างเอ๋จะพาเพื่อนๆมาดู ที่เพาะพันธุ์เพาะเชื้อเห็ด ต่างๆครับอย่างเช่นเห็ดนมเสือเห็ดตับเต่า เห็ดไข่ เห็ดละโงกเห็ดเพาะ แล้วก็เห็ดปวกนะครับและอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งช่างเอ๋วันนี้ จะพามาขุด เห็ดนมเสือนะครับ ครับผมเห็ดนมเสือนี่เขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะเพาะพันธุ์ มี ที่เพาะนะครับ เป็นที่เฉพาะเขาแล้วก็อยู่ในเขต ของป่าธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะมีถ้าเป็นเพาะด้วย มนุษย์เองก็คือเพาะจาก ก้อนเชื้อเห็ดครับซึ่งช่างเอ๋เอา ขอก้อนเชื้อเห็ดครับที่ของเพื่อนๆในสมาชิก YouTube นะครับ ของเลยฟาร์มฮักนะครับที่เขาปลดประจำการนะครับคือเขาเพาะได้ประมาณ6 เดือนเขาก็โละออกช่างเอ๋ก็เอามาประมาณเกือบ100 ก้อนนะครับเอามาลองเพาะในพื้นที่ของช่างเอ๋ดูนะครับว่าเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติครับไม่มีสารเคมีไม่เคยพ่นยานะครับว่า มันจะขึ้นหรือไม่สำหรับเชื้อเห็ดที่เขาปลดประจำการนะครับช่างเอ๋ที่จริงช่างเอ๋ได้ทดลองขุดแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูว่าเห็ดนมเสือเป็นอย่างไรที่จริงเห็ดนมเสือนะครับ จะเป็น สำหรับเอาไปใช้งานใช้กินรับประทานนะครับจะเป็นส่วนของเง่านะครับซึ่งเห็ดนมเสือก็จะมีดอกขึ้นนะครับ ขึ้น ออกมาจากดินนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ของดอกนะครับหรือเราจะใช้ส่วนใหญ่ใช้เง่านะครับซึ่งสรรพคุณทางยาก็คือรักษาอาการ อักเสบของอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับรวมถึงเป็นการรักษาโรคมะเร็งด้วยนะครับสำหรับเห็ดนมเสือซึ่งเวลาเราเอาไปรับประทานนะครับแล้วก็เอาเง่านะครับเอาไปตากแดดแล้วก็บดให้ละเอียดนะครับเป็นผงแล้วก็ชงกับน้ำอุ่นน้ำร้อนหรือผสมนมผสมกาแฟก็ได้ครับเพื่อนๆซึ่งสรรพคุณทางยาก็คือ รักษาอาการอักเสบของร่างกายได้ดีแล้วก็ช่วยรักษามะเร็งด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเห็ดนมเสือเป็นยังไงครับ นี่ก็คือก้อนเชื้อเห็ดนมเสือครับเพื่อนๆที่ได้ความอนุเคราะห์มาจาก เพื่อนๆนะครับที่ เขาปลดประจำการนะครับเห็นไหมครับปรากฏว่า ช่างเอ๋เสียดายครับก็เลยเอามาลองเพาะดูปรากฏว่า เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเชื้อเขากำลังเดิน เริ่มเดินนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มีเห็นไหมครับนี่คือก้อนนะครับที่ออกมาจาก ก้อนเชื้อเห็ดครับ ซึ่งตามจริงเนี่ยผมบอกว่าเขา ชอบธรรมชาติครับ สำหรับการเพาะ ด้วยวิธีธรรมชาติผมว่าน่าจะดีกว่านะครับซึ่งช่างเอ๋มาลงดินเลยไม่ได้ใส่บ่อเหมือน ที่ เลยฟาร์มฮักทำนะครับ ซึ่งจะเลียนแบบธรรมชาติให้เยอะที่สุดครับคือ เศษใบไม้เศษอะไรที่อยู่ในสวนของช่างเอ๋นะครับแล้วก็ ยิงสปริงเกอร์วันเว้นวันนะครับเพื่อนๆนี่สังเกตดูครับ อันนี้เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่ากิโลละหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสีจะลองขุดให้เพื่อนดูสัก 2-3 ก้อนดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับก้อนหนึ่งครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เอาของเก่าเขามาทำ <laughs> ก็ได้กินเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้โหสมบูรณ์มากนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะไปล้าง ตากแดดเลยครับ ช่างเอจะขุดให้ดูอีกนะครับว่า เอาเชื้อเห็ดเก่าเข้ามาก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่เรา ใส่ใจนะครับว่า จะให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงแต่ว่าปุ๋ยเราไม่ได้ใส่นะครับจะเน้นธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ ช่างเอใส่ประมาณ100 กว่าก้อนนะครับ อยากจะเขี่ยดูดีๆนะครับฝังไม่ลึกครับ ฝังตื้นๆก็ได้ผลนะครับ อันนี้เชื้อเริ่มเดินแล้วครับ อันนี้เชื้อเริ่มเดินแล้วเพราะว่า เป็นเชื้อเก่านะครับเพื่อนๆเราก็เสียดายก็เลยมาเอามาลองใส่ดูนะครับ เดี๋ยวจะขดให้ดูอีกสัก ให้เพื่อนดูอีกสักก้อนนะครับ ช้าหน่อยนะครับมือเดียว นี่แค่นี้เราก็ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนู่นนู่นโอ้โหนี่อันนี้เชื้อนะครับเห็นไหม <laughs> ตกใจนึกว่าเชื้อใหญ่ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ซึ่งเราขุดแล้วเราก็เอา กบเหมือนเดิมนะครับ ให้เชื้อเขาเดินกระจายได้ดี ดีกว่าเอาทิ้งครับ อันนี้จะเป็นเชื้อแหละ คือปกติก็เชื้อพวกนี้ก็จะเป็นเชื้อรา จากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ดินค่อนข้างจะแข็งหน่อย บางทีก็เขาหมดอายุก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ ดีกว่าเราปล่อยไว้เฉยๆนะครับเพื่อน เห็นไหม อันนี้ไม่ขึ้นครับจริงๆ100 กว่าก้อนนะครับช่างเอจะปล่อยไว้ อีกสักระยะหนึ่งก่อน เพื่อให้เชื้อเขาเดินเต็มที่นะครับ คือวันนี้ขุดเพื่อทดลองว่า เชื้อของเขานี่ ยังใช้งานได้อยู่ไหมครับ ก็คือช่างเอจะมาลอง ดูเฉยๆแล้วก็บอกคุณสมบัติเบื้องต้นของ เห็ดนมเสือครับเพื่อนๆอันนี้ก็น่าปลูกครับสำหรับใครที่มีสวนป่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราปลูกไว้เป็นยาเป็นสมุนไพร ได้ดีที่สุดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือวิธีการใส่นะครับเนี่ยขุดประมาณ พอ เห็นไหมครับนี่เชื้อกำลังเดินนะครับเนี่ย ขาวๆนะครับกำลังเดินเลยแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ เอียงซะหน่อย นี่ครับแล้วก็เอาเศษใบไม้เศษอะไรใส่ เลียนแบบธรรมชาติให้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยของไม้ยางพารานะครับ เชื้อเห็ดต่างๆเขาจะชอบขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยจากไม้ยางพาราครับเพราะว่ามีสารอาหารที่ ครบถ้วนนะครับสำหรับที่เห็ดสามารถ เจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ยิงน้ำ สปริงเกอร์ทุกวันนะครับอย่าให้น้ำ ขังเยอะนะครับ เดี๋ยวเชื้อเห็ดก็จะตายหมด ไม่ต้องฝังลึกก็ได้ครับฝังตื้นๆพอมันกบก็พอแล้วแล้วก็เอาเศษใบไม้ใส่ เศษขี้เลื่อยใส่นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็คือ ไก่จะเขี่ยไม่ได้นะครับของช่างเอนะครับจะทำคอกไว้ สำหรับทดลองเชื้อเห็ดต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอลุ้นเห็ดตับเต่านะครับเพื่อนๆบริเวณ มีเพาะอยู่ใต้ต้น กาแฟอาราบิก้าและก็ใต้ต้นมะไฟนะครับซึ่งมีรากฝอยเยอะนะครับ ซึ่งรอผลการทดลองของช่างเอนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยติดตามรับรองว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับ งาน คิดค้น สิ่งแปลกๆนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับสำหรับการเพาะเชื้อ ในสวน ในต้นไม้ที่มีรากฝอยเยอะๆนะครับว่าจะ ขึ้นหรือไม่สำหรับเห็ดตับเต่านะครับส่วนเห็ดนมเสือช่างเอบอกว่า น่าจะผ่านนะครับประมาณ100 ก้อนอันนี้ช่างเอขุดเบื้องต้นคือแค่3 ก้อนนะครับ โคตรคุ้มเลยครับนี่ครับ นี่คือเง่านะครับของเห็ดนมเสือที่ได้จาก ก้อนเพาะเชื้อที่หมดอายุแล้วช่างเอก็มาฝังดินครับไปขอเข้ามา ไป2 ก้อนครับวันนี้ดีใจมากครับอาจจะไปตากแห้งแล้วก็บดกินกับ นมก็ได้แล้วก็กินกับน้ำอุ่นนะครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่างเอด้วยนะครับเดี๋ยวช่างเอจะ หาสิ่งดีๆนะครับแปลกๆนะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า งานทดลองในสวนปลอดสารของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือ ผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งเราถ้าเราขยัน อุตสาหะก็จะได้ สิ่งนั้นตอบแทนคืนมานะครับอย่างเช่นเห็ดนมเสือวันนี้ครับ แค่เดือนกว่าๆนะครับ เง่าเยอะใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามช่างเอด้วยนะครับ